สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูแหวนนะครับผมแหวนรุ่นนะครับชนะจนนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม อันนี้คือชื่อรุ่นนะครับ รวยชนะจนหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับมาดูเนื้อเหรียญกันนะครับผมแหวนวงแหวนกันนะครับ แหวนก็ทำออกมาก็ถือว่าสวยนะครับนี่อยู่ในซีลอยู่นะครับผมไม่ได้แกะซีลเนาะ นะครับ ดูการลงยาครับ ลงยาฟ้านะครับผมรูปหลวงพ่อนะครับ ลงยาฟ้า นะครับลงยาฟ้าลงยาแดงลงยาเขียวนะครับด้านข้างก็จะเป็นไก่นะครับนี่ครับไก่นะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนนางกวักนะ นี่ครับ เลข code number เลขนี้ มองไม่ชัดนะ เลข3หลักนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน2280นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าผมไม่ได้เอาไอ้ แป้นส่องมานะครับ ดู วงแหวนนะครับมีหลายเนื้อนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าไม่ใช่เซียนพระนะครับ เป็นแค่คนชอบเช่าพระเฉยๆนะครับผม ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับ เนี่ย นี่เหรียญนะครับดูหน้าหลวงพ่อสิครับ นี่ฮะดูหน้าหลวงพ่อครับ ไก่นะครับผม แต่ละเหรียญต้องบอกว่าสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นทองแดงนะครับตัวนี้นะฮะเลขโค้ด863นะครับ ตอกทอทหารไว้นะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ ลงยาแดงนะครับอันนี้ ซีลแตกเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวแกะดูกัน288นะครับเลขโค้ดแหวนนะครับปรับไซส์ได้นะครับนี่นะครับใส่ได้ทุกไซส์นะครับ แล้วขยับเอาเนาะดูตัวแหวนครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับ ปรับไซส์ได้นะ ครับ ต้องบอกว่าใส่แล้วสวยนะครับผม ใครสนใจผมก็ปล่อยให้เช่านะแบ่งปันกันครับเหรียญราคาหลักร้อยนี่แหละครับผมมันไม่ได้แพงนะครับก็เอาแบบ บูชาก็คือผมก็ไม่ได้คิดกำไรอะไรนะครับก็แบ่งปันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีแหวนนะครับไว้ติดตัวนะครับแหวนหลวงพ่อพัฒน์นะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับผมไม่มีแหวนเก๊นะครับผมเพราะว่านี้ก็คือเราก็เช่ามานะครับดูจมูกนะครับผม ดูจมูกหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวจมูกร้อยเลยนะครับจมูกสวยนะครับ ลงยาฉ่ำๆเลยครับดูจมูกหลวงพ่อสิครับ กล้องในโฟกัสนะฮะนี่ฮะดูจมูกหลวงพ่อครับ ดูตานะครับดูการลงยานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูมันมีเหรียญเพ้นด้วยนะครับเหรียญเพ้นก็อาจจะมีราคาหน่อยนะครับผม ราคาก็อาจจะสูงกว่าเหรียญที่ลงยานะครับมาดูกันว่าเหรียญเพ้นคือเหรียญไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะซีลให้ดูสักเหรียญแล้วกันที่เป็นเหรียญเพ้นนะครับ นี่ฮะ แกะได้ไหม อ๋อแกะไม่ออกเลย เดี๋ยวผมดูเหรียญเพ้นให้เหรียญนี้ ดูอย่างนี้แหละฮะ นี่คือเหรียญเพ้นนะครับ พี่เห็นไหมเนี่ยฮะเหรียญเพ้นนะครับก็จะเหมือน จะต่างกันกับเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับดูหน้าหลวงพ่อครับเนี่ยเหรียญเพ้นนะครับ เหรียญเพ้นเนี่ยเขาเรียกเหรียญเนี่ยจะมีราคานะครับแล้วมีราคากว่าเหรียญทั่วไปนะครับผมแล้วก็เลขโค้ดตัวนี้853นะครับผม853นะครับเหรียญเพ้น ดูครับ ลงยานะครับผม เหรียญเพ้นนี่ผมรู้สึกว่าผมจะมี2เหรียญนะครับ เหรียญเพ้นนี่นะฮะเหรียญเพ้นจะมี2เหรียญนะครับ รูปหลวงพ่อนะครับ โอ้เลขโค้ดตัวนี้เลขโค้ดตัวเดียวด้วยนะครับเลขโค้ด3นะครับ เห็นไหมครับอันปาก้านะครับ เลขโค้ด3เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเลขโค้ด3นะครับ3ตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย3ตัวเดียวนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับตัวนี้ จะตอกเนื้อชื่อเนื้อไว้อยู่นะเดี๋ยวผมก็ ดูต้องดูในใบราการอีกทีนึงนะครับผมก็ไม่แม่นนะฮะเพราะว่าเช่าเก็บไว้นะครับผม มีหลายเหรียญนะครับลงยา เขาเรียกลายม้าลายนะฮะขาวดำ เลขโค้ด776นะครับอตออ่างก็น่าเป็นอันปาก้านะ เพื่อนๆเห็นไหมมันมองไม่เห็นนะผมไม่ได้เอาแว่นมาอ้าวนี่ฮะ ต่อโค้ดออ่างก็น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับ โอ้โหอันนี้ฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเหรียญนี้ อ๋ออันนี้แกะซีนได้อะซีนอันนี้ซีนแตก นะครับดูเหรียญนี้ครับลงยาแดงครับ ลงยาแดงเขียวนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับสลักเป็นหลวงพ่อพัดนะฮะ เนี่ยสลักเป็นหลวงพ่อพัดไก่ลงยาเขียวนะครับการลงยาไม่เลอะเลยนะครับลงยาสวยมากนะครับ อันนี้เป็นนางกวักนะครับวันนี้ก็จะเขียนตรงวัดห้วยด้วนนะครับผมดูหน้าหลวงพ่อครับจมูกดูสันจมูกครับจมูกร้อยเลยนะครับจมูกโด่งจมูกไม่ยุบเลยนะครับ ลงยาแดงนะครับลงยาจีวรนะครับหลวงพ่อนะครับดูนี่ครับดูนี่ เพื่อนๆดูนี่นะ ดูเลขโค้ดครับเนื้ออันปาก้าเลขโค้ดตอง8ครับเห็นไหม นี่ครับเลขโค้ดตอง8นะครับโอ้โหสวยมากนะครับ ใครสนใจอยากจะเช่าไว้ใส่ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะ อันนี้แบ่งปันกันนะครับผมต้องบอกก่อนผมไม่ใช่ร้านขายพวงขายพานะผมแค่ เช่าไว้เยอะแล้วกับ เพื่อนๆมาก็แบ่งปันกันนะครับดูนะครับใส่แล้วก็จะเนี่ย สวยนะครับแหวนใส่ได้ทุกไซส์นะครับเพราะปรับไซส์ได้นะ ใส่ได้ทุกไซส์นะครับเพราะปรับไซส์ได้นะครับผม นะครับมีหลายเนื้อนะครับผมใครสนใจก็ทักไลน์มาขอดูได้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้เราก็แบ่งปันกันไปนะครับแหวนราคาหลักร้อยครับ ไม่ได้ราคาแพงนะผมเช่ามาก็ บางเหรียญก็700-800นะครับไม่ถึงพันบางเหรียญก็400-500นะครับไม่ได้แพงนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ดูเหรียญแต่ละเหรียญสวยๆทั้งนั้นนะครับ